อันนี้คือของขวัญวันเกิดของไอน่าจังล่วงหน้านะคะป้าป๋าส่งมาให้นะ อะไรไอน่าจังเปิดให้พี่ๆดูหน่อยสิ
はい。
สั่งหมวกกันน็อกมาด้วยนะคะ เอาหมวกกันน็อกมาให้พี่ๆดูหน่อยสิ สีชมพู
สีชมพูค่ะ
ค่ะ จริงๆไอน่าจังอ่ะมี2อันแล้วนะ แต่ว่ามันเล็กก็เลยต้องซื้อไซส์ใหม่มาค่ะ
1、2、3。
เปิด
すげえ。
ไหนดูซิ เป็นอะไร ไอน่าจังอยากได้มานานแล้วค่ะ
アイナが欲しかったやつ。
นันเดสกะนิฮงโกะ
J ボード。
อันนี้นะคะ ไอน่าไปหัดเล่นนะลูกนะ ระวังด้วยนะลูกนะ
わかった。これちゃんとすごい。
ขอบคุณป้าปาหน่อยสิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมินาซังด้วยลูก ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ๆเขามาอวยพรนะลูกนะ
開けていい？この袋。
อีโยเอาเปิดเลยจ้ะ มาเปิดกันในครัวเลยนะ เพราะว่าแม่ทำกับข้าวอยู่
すごい。
ไอ้น่าชอบไหม
うん、ショッカー。
ชอบค่ะ โอ้ระวังลูกระวัง อ่ะ ไอ้น่าลองยืนสิ
まずママちょっと待って。こうやるのよ。
ค่ะ
それで、
เก่งมาก โอ
ほー。
้
あいた。
เช้านี้ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วนะคะ แล้วก็แวะจ่ายตลาดเรียบร้อยแล้ว แม่เอก็จะทำอาหารการกินของตัวเอง ช่วงนี้แม่เออยากทำเมนูสุขภาพค่ะ เพราะว่าอยากลดน้ำหนักเนาะ แต่ว่าทำไงอ่ะ อันนี้ค่ะ เนื้อจากการทำซุกี้ยากิค่ะ เหลือถ้าแม่เอไม่รีบเก็บกวาดไม่รีบกินนะคะ ก็จะเสียดายเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าเนื้ออันนี้นะไปซื้อจากร้านเนื้อที่ตลาดมาเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขาห่อใบไผ่มานะ อันนี้ห่อเพื่ออะไร ห่อเพื่อถนอมอาหารนะคะ เป็นการถนอมเนื้อสัตว์อะค่ะ เป็นภูมิปัญญาของโบราณญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ก็คือผักที่เหลือนะคะ จากการทำซุกี้ยากินะคะ แม่เอก็จะมาต้ม แต่ว่าก็อดไม่ได้เนาะ กินวุ้นเส้นเนาะค่ะ เมื่อก่อนคิดว่ากินวุ้นเส้นแล้วจะผอม ความจริงแล้ว วันนี้วันเกิดพี่ไอน่านะคะ พี่ไอน่าอยากทำเค้กวันเกิดของตัวเองนะคะ แม่เอ้ก็เลยเตรียมรอน้องนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องใกล้เลิกเรียนแล้วค่ะ นี่ค่ะ จะทำ เบอร์ 5 เนาะ กินได้ประมาณ 3-4 คนกำลังดีค่ะ นี่นะ ไซส์นี้นะ
こんにちは。帰ってきたよ。サワディーカー。
วันนี้วันเกิดไอน่า น้องไอน่าอยากทำเค้กเองค่ะ เดี๋ยวไอน่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะลูกนะ
うん、わかった。着替えてくる。あれ？
ไป หลายครั้งนะคะที่แม่เอเห็นน้องไอน่าชอบยืมตำราอาหารมาจากโรงเรียน แล้วก็โหลดอีบุ๊กมาอ่านนะคะ
全然綺麗。
วันนี้ก็เลยต้องเปิดโอกาสให้ทำค่ะ
誕生日がクリスマスに待ち遠しくなるね。長いナイフで切る。
และวันนี้ก็เช่นกันค่ะ ไอน่าจังก็ไปยืมหนังสือจากห้องสมุดโรงเรียนมาค่ะ เป็นตำราการทำเค้กแล้วก็ทำขนมนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะ
วันนี้ไอนาคานาคา
วันนี้วันเกิดไอน่าจังค่ะ ไม่เป็นไร พูดไปเหอะลูกภาษาไทย
やりたい。
เดี๋ยวแม่แยกไข่ก่อน
知ってる。
ไอ้จังไอ้จังเดี๋ยวไข่แตกลูก
はい。
แยกไข่
ああ、そういうことね。あ、黄身割るやつ。え、待って。これでもできるんだよ。汚れずに。これでもね。
ไม่เป็นไรแม่ล้างมือแล้ว
これでカンカンカンってやれるんだけど。
นี่ไง แยกอย่างนี้ก็ได้
わお。アイナやらせて、次。
ไอ้จังทำเองระวังนะ อย่าให้ไข่แตกนะ เอาทำดีๆสิลูก แกะไข่อย่างนี้ลูก
アイナ、やれ。
อย่าให้เปลือกลงไปนะ
うん。あれ、開けれた。
ว้าย ไอ้จังไข่แดง
うん。
แตก ไข่แดงแตก
あちゃん、ごめん。
เห็นไหมลูก
ごめんね。
แม่บอกระวัง
あちゃん入っちゃった。
ไอ้ซาโตย
砂糖入れます。
ซาโตใช่
これ
ห้ามบึงห้าม
入れるよ。
ห้ามบึง อ่ะ ใส่อีก ใส่อีก เซมบุ ใส่ไป อ่ะ
あ、全部入れよう。ザラメ。
เอาลูก อ่ะ ทำ
スポンジケーキ。
トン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 。
ไม่ใช่ไอ้หน้าทำงี้ลูก อย่างนี้เลย
軽くって言ってたけど。
ทำสิ โอเค
イエーイ。
ตอนนี้เราก็อบเค้กอยู่นะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูหนาว สตรอเบอรี่ยังไม่ออกเนาะนี่ เป็นแบบนี้ค่ะ น้องไอน่าจะเอากี่อัน
9 歳になったから9。
9 9 ลูก เพราะว่า 9 ขวบนะ โอเค เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แม่เอก็จะเอามาวางไว้ให้ละลายนะ
食べたい。
ลองกินดูสิอะ ไอ้จังลองกินดู อร่อยไหม
うん。酸っぱいけど美味しい。
มันจะเปรี้ยวหน่อยเนาะ
見てて。
ซุยโย
何してきた。
อันนี้นะคะ
ちょっとしょぼんじゃった。
อบเสร็จแล้ว
ねえねえ、おこいて。なんで？ねえねえ、おこいて。
ทำยังไงอะ
なんで？おこいて。なんで？こも元気とこいたい。できるか。
โคเรกะจัง
ククルパン。ククルパン。ははは。開けていい？
ไอ้จังมันร้อนนะลูกนะ
熱いよ。ちょっと熱いかも。
เด็กๆ
これでお肉焼く。
อ่ะผู้ช่วยเยอะเหลือเกิน
そうだね。
อ่ะเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนค่ะ
ちょっと食べたい。ちょっと食べたい。
ไอ้มานะ
マー君が食べた。アイナまだチュンってそう。やめて。ねんのは食べないよ。
เอากินแล้วอ่ะ
マー君ダメ、やめなさい。また食べたらダメ。
อาหารเย็นวันนี้นะคะ ก็เป็นอาหารง่ายๆเหมือนทุกวันค่ะ บ้านแม่เอก็ทำอาหารประมาณนี้ค่ะ กำลังจะทำซุปมิโซะนะคะ ระหว่างนั้นไก่ย่างก็สุกพอดีเลยค่ะ ก็เข้าครัวทีนึงมือเป็นระวิงเลยนะคะ ทำหลายอย่างพร้อมกันไก่เสร็จแล้วค่ะ เมย์ก็ยกไปเสิร์ฟนะคะ ต่อมาก็ทำซุปมิโซะใส่หอยอาซาลิค่ะ เมย์ต้องเอาหอยนะคะ ไปแช่น้ำสักระยะก่อนนะคะ เพื่อให้หอยคายทรายออกมาค่ะ เพื่อความสะอาดและความปลอดภัยนะคะ จากนั้นก็ใส่สาหร่ายวากาเมะใส่ สิ่งที่เราอยากรับประทานนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยมิโซะค่ะ ตอนใส่มิโซะนะคะ แม่เอจะใช้ไฟอ่อนหรือไม่ก็ปิดแก๊สไปเลยก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ชิมรสค่ะ แม่เอจะใช้ถ้วยชิมทุกครั้งนะคะ ในการทำอาหารค่ะ เพื่อความสะอาดแล้วก็ถูกหลักอนามัยนะคะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่มีติดตู้เย็นประจำก็คือต้นหอมซอยค่ะ แม่เอจะซอยใส่กระปุกสำหรับใส่หอมซอยนะคะ ซื้อจากร้าน100 เยนค่ะ ไว้ไก่
僕も。
อ่ะโบโค อ่ะไอน่าจัง
甘い。甘い。もう一回。
甘くておいしい。
もうちょっとどうだい？
อะไร
あかん。
อ่ะเดี๋ยวไม่พอลูกเราทำกินเองนะ
ダメ。
ไม่เป็นไรนะ มือแม่นี่แหละ
ママうまい。
อร่อยไหม
うん。
อร่อยใช่ไหม เดี๋ยวไม่
冷たい水触りたい。
มีอะไรมาเล่าให้ฟัง วางไว้ มานะคุงแอบกิน โอ้ย เดี๋ยวไอน่าจะทาครีมนะคะ
こっちと
ครีม
塗っていい？
อีหรอ ทำไปเลย
うん、できた。じゃあ乗せるよ。
うん。
じゃあ、僕も
僕一緒にやってほな。
これも。
僕一緒にやって。
ママ、これ出したらダメな。
うん。
わかった？
はい。
真ん中は少し開けよう。バターみたい。
เสร็จแล้วไม่อ่
じゃあ。これをね、こうするんだよ。あとはこれを。まずね、これをね、一旦乗せる。
いちごケーキ。これいちごケーキ。
そうだよ。
いちごケーキ。
あとはちょっとだけすくって、ここにくっつける。あとはシュッて上にやるの。上にやるの。わかった？マーク。見えにくかったら椅子持ってきていいよ。椅子持ってきていいよ。
これ。
ว้าย มาคุง
やめなさい。
食べたらダメ？
うん、崩れたのマー君が原因なんだから。
どういった僕の？
ねえ。よし、オッケー。あとはこれで。
これ。
マー君はやめて。マー君ここやって。ねえねは上やる。
僕も上。
うん、じゃあねえね下やろう。うん。
できた。できたわ。
はーい、できたね。なんでぐちゃぐちゃにしたい。
โอเคยังลูกแม่จะได้ใส่อันนี้
うん、いいよ。
นะ
え、こっちは
อ่ะ
ダメ、こっちも。
ไอ้น่ะ
あ、わかった。
僕がやろう。
อ่ะ一緒にอ่ะ二人一緒にやるมาคุงมาคุงちょっと待って順番順番順番
僕も。やりたい、こっちもの、こっちもやりたい。
อ่ะมาคุงช็อกโก入れる
いやいや、こっちの部分やりたくいもん。こっちの部分け。
はいはい、一個やらせて、愛ちゃん。
はい、じゃあここにやって。
いやいや、こっちがいい、こっちがいい。
あ、やって、マー君やって。
これ消して。
あ、消す。
消すの。はいはい、分かった。アイナが消すわ。
はいはい、はい、やって。一個な。
ぐちゃぐちゃっとしないでね。
でかい。
いいよ、いいよ。
大きい。
うんちはあかん。あとはアイナに任せといて。
はい。
ちょっとようになおうか。
まあいいや、残りは食べよう。
โอ้ยเละมากเลยไอ้น่า ไหนแม่ปาดให้
見て、クリーム。
เสร็จหรือยังไอ้น่าเสร็จหรือยังไอ้น่าไปล้างมือก่อนไหมลูก ปลาพอแล้วลูกครีมไปล้างมือได้ไปล้างมือก่อน
ここ入れて。こ
ここと
違う。ここじゃなくて、ここ。あとここ。
あとここ。僕いちご大好き。
อันนี้เทียนนะคะซื้อมาจากร้าน100 เยนค่ะ
こ手おにぎ。
スプリンクラー、ハートやります。ハートのスプリンクラー。
マウティトピマウイ。
มานะ
一個味見。
ดูมานะ
おいしい。
一回だけ食べてみようかな。
ให้อ่ะพอเหอะแม่ไม่ไหวละ
うまい。食べたいな。こ
いこうか。終わります。เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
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 เอาหมุนให้ท่านผู้ชมดูสิ
ขอบคุณค่ะいちごケーキนะคะいちごケーキนะคะそば
今日上地誕生日になてになてわお今日誕生日上アピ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 
誕生日おめでとう。
ねえねえかき。
わーい。
ちょっと待って。
でき終わりだよ。
終わり。
わー。 Oh my god, plastic.
いっせー
せーの
の。
Happy
Happy
アピパテ
birthday
birthday to you.
ト。ねえねえ、歌ったらダメ。歌とびなったか。
อ่ะ อ่ะป่าป่าเดี๋ยวน้องร้องให้
ねえねえ、歌わない。
อ่ะ อ่ะ せ
わかった。
ーの
Happy birthday to
Happy birthday to you
you. Happy birthday.
Happy birthday to you
Happy birthday.
Happy birthday dear ไอนะจัง Happy birthday to you お誕生日おめでとう
ありがとう。
はい。
ねえねえ、大きくなっ
大きくなったらアイドルになれますように。大きくなったら可愛い服を着たアイドルになりたいです。
ตามสบายเลยลูก
なめた。
โอ้ยเทียนมานะ
ハート通り。
พี่ไอน่าเอาอันนี้นะ
アイナはハートが
僕はこれ。
ให้
多いやつ。
僕これ。
ให้วากาตะวากาตะ
アイナはこれ。
พี่ไอน่า
僕は丸いの。
ให้
僕これ。
ได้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 
ありがとうママ。
ให้โดยทาชิมาสเตะ
僕これ。
いや、多いな。
อามานะจะเอาอันนี้เหรอลูก กินหมดไหมลูกอามานะ
ハートが多い、かわいい。アイナはラブだ。
เอากินใหญ่เลยอะ
いただきます。
ママも食べる？
うん、
ちょっとだけね。
おいしい。おいしい。
みんなバイバイはみんな
みんな
みんな
ありがとう。
バイバイ。
バイバイ。
みんなも手作りしてみてね。
みんな手とこ行っててね。バイバイ。
うん。
バイバイ。こってんたんアイナーナか。
ここがまたうちのかか。
มาซาโยชินะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรให้น้องไอน่านะคะ
ラジオトークしてね。
うん。
ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันค่ะ
好きの動画は
บ๊ายบา
また見てね。
ย
また見てねやって。
มาตามิเต
バイバイ。
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
バイバイ。
ยสวัสดีค่ะ นั่งดีๆค่ะ ไหนอ้าปากชี้ฟันขึ้นสี่ซี่แล้วนะคะ ฟันบนขึ้นสี่ซี่แล้วนะคะ
ママ。
บายบาย บายบาย ไอน่าบายบาย
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold.